ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะเพิ่มยอดแชร์บน TikTok นะครับผมก็เว็บที่ผมจะมาเพิ่มนะครับผมก็ตามผมมาใน Google ได้เลย แล้วพิมพ์คำว่า KM นะครับผม ขีดเลยฮะแล้วก็โซเชียลนะครับตรงนี้ ติ๊กเข้ามาได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผม มาหน้าตาผู้ให้บริการก็เป็นประมาณนี้นะครับผม KM ขีดโซเชียลนะครับผมใครที่ยังไม่เคยสมัครในการใช้งานนะครับผมก็สามารถกดสมัครการใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะเลยให้ลงชื่อผู้ใช้นะครับผมแล้วก็อีเมลนะครับ ก็รหัสผ่านตรงนี้นะครับผมแล้วก็รหัสผ่านอีกอันนะครับผมให้ใส่เหมือนกันนะครับตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้ติ๊กให้ด้วยนะครับผมแล้วกดสมัครการใช้งานได้เลยนะครับผม แต่ใครที่มีอีเมลมี Gmail อยู่แล้วครับผมหรือว่าอีเมลอยู่แล้ว สามารถกดล็อกอินตรงนี้ได้เลยประมาณนี้นะครับผมหน้าการสมัครการใช้งาน มีอยู่แล้วนะครับผม เชื่อไปเลย มาต้าด้านในนะครับผมก็จะมีแพลตฟอร์มตามนี้นะครับผมมีทั้ง Facebook นะครับผม Instagram นะครับผมแล้วก็ YouTube นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผม วันนี้ผมจะเพิ่มยอดแชร์ TikTok นะครับผมก็กดที่ TikTok เลย แล้วก็หมวดหมู่นะครับผมคุณสามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าจะเพิ่มอะไร วันนี้ผมจะเพิ่มยอดแชร์นะครับ บริการตรงนี้คุณสามารถเลือกได้เลยนะครับผมใช้บริการนะฮะ ขอเลือกไปอันแรกนะครับผม ลิงก์คนหนึ่งตรงนี้นะครับผมก็ไปก๊อป ที่คุณจะเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะ ครับผม ระวัง ส่วนจำนวนตรงนี้นะครับผม คุณก็สามารถเลือกจำนวนได้เลยนะครับผมว่าคุณจะใส่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมผมขอเลือกเป็น100นะครับ จะลงค่าเฉลี่ยมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้แล้วนะครับผมว่าเท่าไหร่ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมหรือว่าใครยังไม่กดสั่งซื้อสามารถมาอ่านรายละเอียดตรงด้านขวาได้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ ครับผม ก็เดี๋ยวผมกดสั่งซื้อเลยแล้วกัน กดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมตรงนี้ก็จะรับความสีเขียวตรงนี้นะครับผมว่าได้รับการสั่งซื้อแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ไปดูหน้าต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อของเราก็จะมีทั้งเลข ID นะครับผม แล้วก็ลิงก์ของเราแล้วก็เราดำเนินการนะครับผมตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมไปหน้าแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเราก็จะมี3แพลตฟอร์มนะครับผมตรงนี้ก็จะมีทั้งพร้อมเพย์นะครับผมแล้วก็ TrueMoney Wallet นะครับผมแล้วก็คริปโตนะครับผม ใครที่ยังไม่กดเติมเงินนะครับผมก็สามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วค่อยกดยอดเงินเติมไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าใครเว็บมีปัญหาหรือว่ามีปัญหาในการล่าช้าอะไรอย่างนี้นะผมสามารถติดต่อแอดมินได้ตลอดนะครับผมตรงนี้กดเข้ามาได้เลย กดเข้ามานะผมสามารถแอดไลน์ไปได้นะครับตรงนี้นะผม หรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ไปก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมช่วยเหลือนะครับผมช่วยเหลือตรงนี้ก็มีทั้งหมดหมู่นะผมแล้วก็แจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์นะครับผมแล้วก็ข้อความ กดส่งไปได้เลยแอดมินของเราจะตอบตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผมประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะผมก็มาที่ช่องแนะนำเพื่อนเลยนะครับ ช่องแนะนำเพื่อนแล้วผมสามารถคัดลอกลิงก์ผมไปได้เลยนะครับผมตรงนี้ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่สมัครขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปนะผม ก็จะได้ค่าอัตราคอมมิชชั่น 5% ด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเพราะว่าประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็จะไม่ทำการให้เสียเวลาแล้วผมก็จะกลับมาที่หน้าเดิมกันดีกว่า ตรงนี้นะครับผมถ้ายอดแชร์เรายังไม่เพิ่มหรือว่าเท่าเดิมอยู่นะ ขออนุญาตกดรีไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับผม ถ้ายังไม่เพิ่มนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปทำการให้เสียเวลานะครับผมตรงนี้ก็ขอตัดภาพไปตอนที่ยอดแชร์ผมครบแล้วแล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นอันจบเท่านี้นะครับผม เพิ่มมา1111นะครับผมประมาณนี้นะ กลับมาที่หน้าเดิมของเรานะครับตรงนี้ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ ส่วนที่เรื่องการดูซีรีส์หนังจีนนะครับผมก็ตรงนี้กดเข้ามานะครับผมก็หน้าตรงนี้จะเปิดก็ต่อเมื่อเรา กดสมัครใช้งานนะครับผมเติมเงินขั้นต่ำ500 บาท500 บาทขึ้นไปนะครับผมก็จะมี ซีรีส์มากกว่า 339 เรื่องตรงนี้ให้ดูได้เลยนะครับผมเปิดฟรีนะครับผมดูได้ทุกเรื่องเลยนะครับผม ภาคไทยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับผมตรงนี้ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ กราบลาแล้วครับขอบคุณครับผม